ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านมาให้กำลังใจเราแล้วก็มาให้คำติชมต่อการทำงานของพวกเราที่ผ่านมานะครับผมจดประเด็นตั้งแต่ทุกท่านฟังทุกท่านพูดไว้หลายประเด็นครับขอไล่ทีละประเด็นดังนี้นะครับใช้เวลาไม่นานครับประเด็นแรกครับต่อประเด็นเรื่อง ปัญหาสันติภาพนะครับที่เพื่อนของเราฝั่งนี้เป็นคนถามนะครับผม มีความเห็นอย่างนี้ครับ ผมเห็นด้วยว่าที่ผ่านมาเราทำไม่ดีพอที่จะหยุดยั้งสถานการณ์ไม่ให้มาถึงจุดนี้ ผมคิดว่ามาถกเถียงสถานการณ์กันมาถึงจุดนี้เนี่ยมันยากลำบากแล้ว ดังนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมคิดว่าเราทำไม่พอ ที่จะหยุดยั้งสถานการณ์มาถึงจุดนี้ ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดทุกคนนะครับไม่มีใครกระหายเลือดไม่มีใครกระหายสงครามพวกเราต้องการสันติภาพ และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าวันนั้นพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้สถานการณ์จะไม่มาถึงจุดนี้เด็ดขาด ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเป็นรัฐบาลตั้งแต่วันนั้น เครื่องมือต่างๆจะถูกมาใช้เพื่อยับยั้งไม่ให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการทูตไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการต่างประเทศจะถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดและสถานการณ์จะไม่มาสู่จุดนี้ที่ประชาชนต้องเดือดร้อน นะครับ ปัญหาข้อที่2ครับปัญหาข้อที่2ที่ผมอยากจะตอบก็คือเรื่อง การฉีกสัญญา วันนั้นเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราเป็นคนตั้งโจทย์ทิ้งไว้ตั้งแต่กลางปี ก็คือเงื่อนไข MOA นะครับเมื่อสถานการณ์มันมาถึงจริงๆเราจำเป็นต้องตัดสินใจ เราตัดสินใจเสี่ยงอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เราทำอย่างเปิดเผยครับข้อเสนอของทางการเมืองของเราเปิดเผยและตรงไปตรงมาแต่เราทำไม่สำเร็จ เราล้มเหลวนะครับแล้วผมคิดว่า นี่คือสปิริตที่ผมชอบมากไม่เคยมีเวทีไหนที่ ผู้นำของพวกเราทั้ง4คนมาอยู่ด้วยกัน นี่เป็นเวทีแรกครับ เพื่อมาทำไมครับเพื่อมาบอกว่าเราทำพลาดไปแล้วแล้วเรา ไม่ขอโทษอย่างอิดอิดออดอดครับ มาขอโทษมาแสดงความรับผิดชอบกับการตัดสินใจอย่างยืดอกตรงไปตรงมาและเปิดเผยเหมือนตอนที่เราทำ MOA ครับ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกประชาชนในวันนี้นะครับนี่คือครั้งแรกจริงๆที่พวกเรามาแล้ววันนี้นี่คือสปิริตของทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์คุณณัฐพงศ์หรือว่าอาจารย์ต้นพวกเรามาที่นี่ผมคิดว่ามันคือสปิริตของเราว่าเรามาบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาณวันที่เราทำเราทำอย่างสง่าผ่าเผยณวันที่เราทำไม่สำเร็จเราก็มาบอกกับประชาชนอย่างสง่าผ่าเผยเช่นกันไม่มีอะไรต้องแอบกันผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่พวกเรามายืนต่อหน้าทุกท่านเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ผ่านมาจะทำให้ทุกท่านไม่ทอดทิ้ง ไม่ หยุดสนับสนุนพวกเราครับ บทเรียนที่ผ่านมาครับ <coughs> เมื่อสักครู่มีท่านถามว่าแล้วเราเรียนอะไรกับอีกรอบที่ผ่านมาบ้าง ต้องบอกก่อนว่า ถ้าบทเรียนครั้งนี้มันบอกว่าต้องทำให้เราทำงานการเมืองแบบอื่น ถ้าทำให้เวลาเราเดินไปไหน พื้นดินเป็นทางเพราะเขี้ยวเราลากดินเหมือนคนอื่น ถ้าทำให้เราต้องหักหลังเป็นกลับกรอกเป็นหลอกลวงเป็นมีลี่เหลี่ยมมีกลเกม ต้องไปทำอะไรดีลแบบลับๆดีลแบบเปิดเผยกับประชาชนไม่ได้ถ้าบทเรียนมันบอกให้เราทำแบบนั้น ผมไม่ทำผมทำไม่เป็นครับ ทำการเมืองแบบนั้นไม่เป็นครับแล้วถ้าต้องทำการเมืองแบบนั้นไม่ทำดีกว่าครับไม่เชื่อด้วยว่าการทำงานการเมืองแบบนั้นจะทำให้เราถึงเส้นชัยได้เพราะเราไม่มีอำนาจอื่นที่จะไปบังคับผลการเจรจาอำนาจเดียวที่เรามีในการบังคับผลการเจรจาหรือบังคับข้อตกลงก็คือประชาชนก็คือพวกคุณเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าทำงานการเมืองแบบอื่นเราจะเสียสูญเสียพวกคุณซึ่งท้ายที่สุดเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ประเด็นต่อไปครับ บทเรียนอะไรอีก บทเรียนที่สำคัญก็คือ มันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ ต้องเป็นพรรคเดียว250เสียงเท่านั้นครับ ข้อสุดท้ายครับ ต่อปัญหาเรื่อง รัฐธรรมนูญก้าวต่อไปและ Grand Compromise 20 ปีที่ผ่านมาวันนี้เราอยู่ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 เมื่อ 20 ปีที่แล้ว 2548 ช่วงนี้เลยครับเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองรอบนี้ ที่นำไปสู่การยุบสภา ในเดือนกันยายนปี 2549 20 ปีพอดี 20 ปีที่ผ่านมาเรามี 10 นายกรัฐมนตรี สำคัญกว่านั้น 2 การเลือกตั้งล่าสุดคือการเลือกตั้ง 66 และการเลือกตั้ง 62 ผลการจัดตั้งรัฐบาลไม่สอดคล้องกับการลงคะแนนเสียงของประชาชน 20 ปีที่ผ่านมาเรามีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 3 ฉบับ 40 50 และ 90 คนที่เกิด ในวันนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วคือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2548 ยังไม่เคยสัมผัสการเมืองที่ปกติ ยังไม่เคยสัมผัสการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย 20 ปีที่ผ่านมาสังคมไทยยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจุดสมดุลระหว่างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งกับอำนาจที่มาจากจารีตจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ไม่มีข้อสรุปจนถึงวันนี้และนี่คือจุดต้นตอความขัดแย้งทางการเมือง Grand Compromise มันจึงหมายความว่า จะหาทางออกให้การเมืองอย่างนี้นำไปสู่การเมืองปกติได้อย่างไร การเมืองปกติที่จะพาประเทศไปข้างหน้า ที่จะไปแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำไปแก้ปัญหาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่จะไปส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ และสันติภาพให้กับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เราจะนำการเมืองปกติกลับมาสู่สังคมไทยได้อย่างไร ดังนั้นการมี grand compromise มันคือการพยายามหาจุดร่วมที่ทุกฝักทุกฝ่าย ไม่มีใครได้หมดแต่มีกติกาอยู่ร่วมกันในสังคมชุดหนึ่ง ที่ทุกฝักทุกฝ่ายยอมรับกันได้ ดังนั้นในแง่นี้บทเรียนครั้งนี้มันบอกว่ามันไม่ง่ายเลยมันยากมาก ในแง่นี้มันบอกว่าอะไร มันบอกเราว่า มีแต่การทำให้สองอำนาจนี้เสมอกันเท่านั้น ถึงจะนำไปสู่ grand compromise ได้ มีแต่การทำให้อำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง และอำนาจที่จารีตใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่านั้น จึงจะนำมาสู่ grand compromise ได้ และมันจะอยู่ที่การเลือกตั้งครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ทอดทิ้งพวกเรา ขอบคุณมากครับ